กระเป๋า
เนาะ
เอารถลงมาได้ไหม
ได้
เดี๋ยวเอารถจอดตรงไหน
เป็นวิดีโอเนาะ ไม่หนาวเลยร้อนมาก
เต็มอ้วนแล้วเนี่ย
วิดีโอ
เนี่ยก็ขึ้นแล้วเนี่ยไม่ได้ก็ขึ้นแล้วเนี่ยตรงนี้มันตรงๆแล้วเนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อมๆกันหน่อยพร้อมๆหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันจะชนกันไหม
อ๋อเราลูกนี้ก่อน ได้ใช่ไหมอ่ะคุณเดี๋ยว
เดี๋ยวเราลูกนี้อีกนิดนึง
มันหยดแล้วอ่ะไป
เอาค่อยๆปล่อยที่ขึ้นที่ลูกหนิงปล่อยเลยลูกนั้นน่ะ
ไปเลยนะโอเค
อันนี้นะ
ที่สอง
ไปแล้ว
อันนี้ไปเลยนะ
มีลมแล้วใช่ไหม
ไปอย่างช้า
โอ้ยอันนี้ไปไวกว่าอีก
แต่ไอ้ก่อนหน้านี้มันตื้ดไปเลยเนาะ
อันนี้เครื่องมันแรง
อ๋อ
เฮ้ยอันนั้นช้ากระดึบกระดึบไปเลย
เอาไปที่สองแล้วว่ะ
เดี๋ยวติดลมก็ขึ้นเลย
สวยดีเนาะหลายลูกอ่ะ
ก็พอดีอ่ะได้ชาร์จแบตเต็มไม่ต้องเล่นอะไร ไม่ต้องขยับ
ที่ชาร์จก็ไม่ได้เล่น
ไม่เห็นมาเลย แต่ว่าเมื่อกี้ขึ้นโชว์ว่าแบบเต็มไม่สัญญาณเต็มนะ
หน้าของพ่อที่ไม่สัญญาณ
อ๋อซื้อให้เรา ไม่อนุญาตให้โทร
ทูมันไม่มีสัญญาณ
อ่ะ
ทำไม
ตั้งใจปลุกเองดิ
โอ้ย
ตั้งเลยตี 5:30
เอาสรุปว่าไปออกตี 5:30ใช่ไหมตื่นตี 5:30หรือว่าออกตี 5ออกตี 5หรือออกตี 5:30
เท่าไหร่ เออเขาก็ดูรู้ว่าพุทราจีนอ่ะ
แต่ลูกใหญ่นะลูกใหญ่กว่าที่บ้านเยอะเลยพุทราเชื่อมใช่ไหมล่ะ
อร่อย
บ้าน
เนาะ
ที่บ้าน
ไม่มีเม็ดด้วยนะ
นิดเดียว น่าซื้อไปให้ปลาเอาแยะอะไรก็ให้ปลา
เบาหวานนะเธอ
โอ้พ่อชอบกินพ่อไม่จะบอกว่าของหวานในนี้นะปลากินทุกอย่าง ไม่เป็นแม่ไม่กินเลยเป็น
แล้วตรวจคอเลสเตอรอล
ตรวจทุกอย่างไม่เป็น แต่ว่าเป็นเกา เนี่ย
ห้ามกินไก่
ใช่ปลาหิมะแล้วกินไม่ได้
ไม่แล้วก็มีผักบางชนิดด้วยนะเกาอ่ะ
กินแล้วแกปวดกันมันไม่รู้ไหมก็ไม่รู้
มีผักบางชนิดด้วยที่กินไม่ได้
ไอ้พวกยอดๆกินไม่ได้เลย
不了。
ทางนี้นิดนึง
อย่าพี่กี้อย่ามาพุ่งมา
เข้าโลโก้
อยู่พุ่งมา
ตีละครั้ง ตีละครั้งตีละครั้ง
สามปีไก่
กิโลหนึ่งครับ ถ้าจากข้างล่างขึ้นมาไปก็2 กิโลครับ
ไกลตรงนี้เหรอ
เหมือนกันครับ
แต่ถ้าคน จะไม่เห็น
ข้างล่างมันสวยเนาะคุณดูดิ
ที่นี่ไม่ไกลปืนเที่ยงเท่าไหร่ครับ
มีไวไฟไหม
มีครับที่โรงเรียนมี
คุณยกประมาณไหนคุณต้องอย่างนั้นแหละ
อ๋อเหมือนทะเลใช่ไหม
เหมือนเตียงครับ
เอาตรงไหนคุณ
แน่นอน
ไปย้อนต้องฉีดใช้
ดำเปล่า
ด
ก็บอกแล้วว่าให้นั่นไปแบบว่า ได้ไหม
ำ
มืดไม่ใช่อย่างงี้นี่
อันนี้นะให้
เนี่ยทำอย่างเงี้ยเนี่ยคุณหาที่เป็นแสงคุณจับอย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วก็เงยขึ้น อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ่ายปุ๊บ
ถอดแว่นมามอง
มันก็จะได้เลยเนี่ยภาพมันก็จะขาว
เอามาก่อน
เอามาโหหน้าบัง
ตกลงถ่ายวิดีโอใช่ไหม
เปล่า เนี่ยลองไม่ใช่ เอออ่ะโอเค
เสียวว่ะ ใจ
หนึ่งสองสาม
นะแล้วคุณลองดูดิ
ลองใหม่
ได้ไปลองเช็คดูว่าได้ไหม
เดี๋ยวลองดู
ลงรับ
ตัวเองผ้าหล่น เดี๋ยวช่วยถ่าย ลื่นใช่ไหม ก็คือพี่ตีบอกไงว่าลื่นนะหนิงโอเคลื่น <laughs> เลยลื่นให้ไงเชื่อ
ลื่นครับ
ครับ
รองเท้า
รองเท้าเท่ใช่ไหม น้องบอกว่ารองเท้าเท่มา
รองเท้ามันขาดแล้วว่า
ขาดเลยใช่ไหมเออไหนว่าจะทิ้งพอดีไง
พอดีเลยลงดอยเสร็จทิ้งเลยอ้าวแล้วมีคู่ใหม่เหรอ ไม่มีคู่ใหม่ด้วย ไปซื้อก่อนนะสิแล้วถึงจะทิ้ง
มาด้วยความถูกต้อง
เย็นอ่ะ
ขึ้นมาได้ถึงบนนี้
ช่วยหน่อย